สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไหลธนพรนะคะเนาะโอ้ทางนี้มันมืดค่ะมันมืดเดี๋ยวเปลี่ยนทางใหม่ก่อนค่ะ ค่ะ มาทางนี้แจ้งแล้วเนาะค่ะเนาะ ยินดีต้อนรับค่ะเข้าสู่ช่องไหลธนพรค่ะ นี่แหละค่ะ งาน บุกผานสามคือเก่าค่ะ งานใหม่ค่ะ งานใหม่300กว่าไร่เนาะค่ะเนาะ กับ200กว่าไร่300นั่นแหละค่ะ นี่งานตัวใหม่แล้วค่ะ งานตัวใหม่แล้วค่ะ นี่ค่ะเช้ามาแล้วค่ะ มาพักมานอนกันเรียบร้อยแล้ว
ไปเดี๋ยวจะพาไปไถดอกไป
สีเริ่มออกไปเฮ็ดงานแล้วค่ะ
เนี่ยนะ
เนี่ยค่ะรถ
ที
4คัน3รุ่น3ค่ายค่ะ นี่แหละค่ะ กินข้าวกินน้ำกันแล้วค่ะ สิเริ่มลงเฮ็ดงานแล้วค่ะ ในเช้านี้ค่ะ มือแรกค่ะ มือแรก มือแรกของงาน300ไร่ค่ะ บุกผาน3ค่ะ นี่แหละค่ะ3รุ่น3ค่ายเนาะ4คันค่ะ คันแรกค่ะ JONE DEERE 5075ค่ะ คันที่2คูโบต้าเนาะค่ะเนาะ M8540 ค่ะ คันที่3 NEW HOLLANDTT4.65 เทอร์โบอินโตโกโลค่ะ คันที่4 5065E ค่ะ นี่แหละค่ะ4คัน3รุ่น3ค่ายมาเจอกันค่ะ ในงานเจ้าใหม่ค่ะ เจ้าใหม่ลุยบุกผาน3ค่ะ ใบ26ค่ะ300ไร่ค่ะ งานมือนี้เนาะค่ะเนาะมือแรกที่เริ่มลงเฮ็ดงานแล้วค่ะ เก็บของเตรียมน้ำเตรียมน้องขึ้นนั่งรถกันแล้วค่ะ จะออกเฮ็ดงานแล้วค่ะ ในมือนี้ค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านเนาะค่ะเนาะที่ติดตามรับชมมาตลอดสวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่ติดตามรับชมช่องไหลธนพรมาตลอดค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ
ต่อยสาว
ขอบคุณคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เด้อค่ะเด้อ
สาวต่อย
ที่มาคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์ความรู้ซึ่งกันและกันเกี่ยวกับเรื่องรถเนาะค่ะเนาะ
บอกว่ายักไปยักไปทำมือคืนยักไปได้ไปส่งอีกกระเตียได้เมื่อคืนนี่
นี่ค่ะ
กินได้กระ ยังเกาะ
บอกว่าไป
กระต่อยเด้
ไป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 ก็บ่ไป
ประจำขั้นไขขั้นมันแหละค่ะ
มีดาบมีหนัดกับพลา
จับได้ถึงวันนี้
นะ โอ้ดาบเสียอยู่ดีมันตายตายแต่
ที่เขาถึงแล้วครับ
ก่อนมันนางมัน
สวยเขายัง
ปาดปูคืออารมณ์ดีเถี่ยว่ะร้องเพลงแต่เช้าเลยว่ะปูแม่ โอ้โธ่ คักแท้เด้อ
พอดีบ่ได้ดันอยู่นั่นอย่าฟังให้เพชรมันมาให้มันถ่าจับแผลก่อนเลย
เออบอกมันก็ได้
โอ้ยกระดังโดนเนี่ยก็จีนยืนจีนยืนไปเด้อ
มันเติมบ้านได้บางหันนี่ เอาของพี่เอโทรก่อนของพี่เอโทรก่อน นี่แหละค่ะเริ่มประจำรถขั้นไขขั้นมันแล้วค่ะ โทรแล้วค่ะโทรแล้ว โอ้โห สุดยอดค่ะสุดยอด พี่โป๊พี่โป๊ พี่โป๊ไปยืนหนาวะพี่โป๊ ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปก่อนค่ะถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปนี่ค่ะหัวหน้าทีมค่ะถ่ายรูปถ่ายรูป โอเคโอเค ไปค่ะ ไปแล้วค่ะคันแรกค่ะ คันแรก JONE DEERE 5065E ค่ะออกก่อนมูเลยค่ะ ไปแล้วค่ะ65อ้าวคันที่สอง 5075E ค่ะ ไปโรงงานแล้วค่ะมือแรก300ไร่ค่ะคันที่3 NEW HOLLANDTT ค่ะ ไปเอาให้โชคให้หมาเด้อ อย่าขาดปลอดภัยให้ได้เงินได้ทองเข้าบ้านเข้าเฮือนนะ ไปอย่าขาดปลอดภัยเห็นงานก็ให้อย่ามีปัญหาอุปสรรคแนวไหนให้กว่านี้ดีกว่าใส่เด้ อย่าพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ยเอา จับค่ะคันนี้เพิ่นบ่ค่อยถนัดค่ะ โชเฟอร์คนใหม่ค่ะ คูโบต้าค่ะ M8540 เอา ไปค่ะ ไปแล้วค่ะเดี๋ยวพาไปเมืองค่ะพาไปเมืองงาน300ไร่นะคะน้องบุกผาน3ค่ะ ติดตามรับชมกันต่อได้ค่ะ นี่ค่ะลงมาฮอดหน้างานแล้วค่ะ จอนเดีย65กับ75ก่อนหมู่แล้วค่ะ NEW HOLLANDTT คูโบต้าค่ะ นี่ค่ะ หางาน300 ไร่เนาะค่ะเนาะ ลงมือแรกค่ะ นี่แหละค่ะ สภาพ สิเป็นลักษณะนี้ค่ะ บ่คืองาน800 ไร่เด้อค่ะ800 ไร่มันสิแปลนเนาะค่ะเนาะ แต่ว่า300มีแต่หญ้ามีแต่หกๆเลยค่ะเอามาเบิ่งกันค่ะมาเบิ่งกัน สำหรับ NEW HOLLANDT ปรับผานอยู่ค่ะปรับผานอยู่ เตรียมพร้อมค่ะเตรียมพร้อม หกแฮงค่ะ เนี่ยค่ะผาน3ของ SPT ค่ะ
เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนใครอยากเปลี่ยน
ยินดีรับเปลี่ยนนะคะเด้ออันนี้ผาน3ใบ24ค่ะใครมีผาน3ใบ26มาเปลี่ยนกับไร่ธนพรได้เด้อค่ะเด้อ ยินดีรับเปลี่ยนค่ะหรือว่าสิซื้อขายกันก็ได้ค่ะ นี่ค่ะอยากได้ผาน3ใบ26ค่ะเพราะว่าตัวนี้มันใบ24เนาะค่ะเนาะ ใครอยากได้ติดต่อสอบถามมาทางช่องไร่ธนพรได้เด้อค่ะเด้อเปลี่ยนได้ค่ะห่างๆ ผาน3ใบ26เก่าๆก็มาเปลี่ยนของไร่ธนพรได้ค่ะ โอ้งานมือนี้ไหมค่ะ จอนเดียวหกหาก่อนหมู่เลยค่ะ โอ้ ปลาไหม แนมเห็นรถพ่อหน่อยๆวิดไว้วิดไว้นี่แหละค่ะโอ้ปลาคักเทวะค่ะงานนี้300 ไร่มาเมืองเด้อค่ะเด้อบุกผาน3ใบ26กันค่ะ โอ้มีแต่ป่าเลยค่ะ มีแต่ป่ามีแต่หญ้ากันเลยค่ะ คุณอะรถอยู่พุ่นไหมค่ะ JONE DEERE 65ไปก่อนค่ะ JONE DEERE 65ไปก่อนค่ะ อัน JONE DEERE 65นั่นผาน3 ใบ26เด้อค่ะเด้อนั่นตัวน่ะ โอ้มาโอ้ไถเขาบ่นอ ตามด้วย NEW HOLLAND ค่ะ TT 4.65แล้วค่ะเนาะโอ้ตำต้นยูคาเลย เอา โอ้ หกเท อู้ เดี๋ยวพาไปเมืองก่อนขี่ไถขังเขาบ่ เอา ฮะเมืองก่อนรถขี่ไถกันค่ะ เขาปานไหน นี่แหละค่ะมันเป็นดินทามดินมูลค่ะ เนี่ยค่ะ ความลึกของ ผานสามเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ มันเป็นดินทามดินมูลมันสิไถยากกว่าดินทางไร่นาบ้านเฮาเด้ค่ะนี่ เพราะมันเป็นดินมูลค่ะ เห็นบ่ก้อนมีแต่ก้อนใหญ่ๆโคโลเคเลแข็งเด้ค่ะนี่ ก้อนขี้ไถนี่แข็งมันสภาพพื้นที่แต่ละหม่องก็บ่คือกันเนาะค่ะเนาะ จัง FC เนาะเขาเนาะเพิ่นบินมาเพิ่นบอกว่าเพิ่นลงผานสามในละ400ถึง500เนาะค่ะเนาะ450ถึง500เพิ่นลงลึกเนาะค่ะเนาะ40-50เซน อันนั้นดินเพิ่นลงลึกได้ค่ะ อันนี้ดินทามดินมูลลงบ่ได้เลยค่ะ แข็งแรงค่ะนี่เบิ่งสภาพดินเด้อค่ะนี่ ตามด้วยคูโบต้าค่ะคูโบต้า โอ้ โอ้ ไถบุกป่าค่ะไถบุกป่า ตามด้วยเกียร์หาค่ะบุกป่าค่ะ โอ้ คือนี่มาบุกป่ากันอย่างคักเลยค่ะคุณ น้ำก้นกันหลายๆบุกป่าเลยนี่โอ้ เบิ่งดีแท้เนาะค่ะเนาะ โอ้ไถบุกป่า โอ้ งานแต่ละหม่องแต่ละหน้างานก็บ่คือกันเนาะค่ะเนาะ อัน800ไร่นี่ก็แปดเอื้อนเตือนเนาะค่ะ แต่ว่ามา300ไร่นี่โอ้เบิ่งดูค่ะ มีแต่หญ้ามีแต่ต้นไม้อันนี้บ่เท่าไหนค่ะลางหม่องมีแต่ต้นไม้ยลาบเต็มเลยค่ะ เนี่ยบ่เห็นฮอดรถไถพุ่นเลยค่ะนี่ อู้โหดค่ะโหด งานนี้บ่ได้ง่ายๆเด้อค่ะนี่ นี่ค่ะมาเมือง นี่ค่ะสี่คันไปแล้วค่ะ นี่ค่ะ ผลงานบ่ได้เลิกจำผานได้ปานไหนเด้ค่ะนี่เบิ่งก้อนขี้ดินนี่ ก้อนแข็งโคโลเคเลเด้ค่ะนี่เป็นดินมูลดินท่ามนี่กินยากที่สุดเลยค่ะนี่ ลูกปงลูกปืนนี่บ่ต้องห่วงเลยค่ะ ซื้อมาไว้เป็นตับเปลี่ยนกันทุกมือเลยค่ะอารมณ์อะไร เฮ็ดยากคือกันเด้ค่ะนี่ลงผานสามดินจังสี่เนาะค่ะเนาะอ่ะมาถามเมืองกันค่ะ ถามเมืองรับชมติดตามกันต่อค่ะ รอให้รถเพิ่นอวยกลับมาก่อนเนาะค่ะเนาะ ค่ะสวัสดี FC ทุกท่านเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะที่ติดตามรับชมช่องไร่ธนพรมาตลอดค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนำเด้อค่ะเด้อที่ติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบนะคะเนาะ นี่แหละค่ะบุกผาน3ค่ะบุกป่าค่ะ ในคลิปนี้ก็เป็นคลิปบุกผาน3บุกป่าผาน3ใบ26เนาะค่ะเนาะรถทุกรุ่นทุกคันในแก่งไร่ธนพรนี่ บ่ว่าสิเป็น JONE DEERE NEW HOLLANDTT คูโบต้าใน4คันนี้เนาะค่ะเนาะ สีใส่ผาน3ใบ26หมดเลยเด้อค่ะเด้อยกเว้นของ NEW HOLLANDTT ค่ะที่เป็นผาน3ใบ24ค่ะ นี่ค่ะไอ้คันที่ขี่มาอยู่นี่ก็เป็น JONE DEERE 5065E เนาะค่ะเด้อ นี่กำลังขี่มาอยู่นี่ผาน3เพิ่นสิเป็นใบ26เด้ ใบ26ค่ะใบ26แล้วเวลาเพิ่นไถนี่ค่ะเพิ่นสิใส่โลซีนะได้ยินเพิ่นเว้าเนาะค่ะเนาะ เพิ่นสิใส่โลซีค่ะเพิ่นเคยบอกอยู่ค่ะ เพิ่นสิใส่โลซีไถเด้ค่ะนี่ ของ NEW HOLLANDTT คือกันค่ะเพิ่นสิใส่โลซีไถค่ะ แต่ว่าของ NEW HOLLANDTT นี่เพิ่นสิใส่ดาบเพิ่นสิตั้งค่าตั้งค่าไถในการไถน่ะนะค่ะตั้งไว้คือเพิ่นสิใส่ดาบไถ เพราะว่าเวลามันถึกต่อถึกหยังมันสิเด้งออกเองเพิ่นว่าจั่งซี้ค่ะ สำหรับ NEW HOLLANDTT เนี่ยค่ะ เพิ่นก็ได้คุยกันกับรถคันอื่นเพิ่นอยู่ว่าให้ตั้งค่าเฮ็ดตั้งดาบไถเพิ่นว่าจั่งซี้มันจั่งไถง่ายเพิ่นว่าจั่งซี้ค่ะ ใส่โลซีในการไถค่ะ แล้วอันตัวนี้มาอยู่นี่ก็ของ JOHN DEERE ค่ะ 5065E ค่ะ คันนี้ก็โลซีค่ะโลซีผาน3ไป26ค่ะ อ่ะคันต่อมาค่ะ NEW HOLLANDTT ค่ะ โอ้บุกป่าโหดจัดค่ะโหดจัด NEW HOLLANDTT TT 4.65 เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ค่ะคันนี้ ผาน3ใบ24ค่ะ นี่ค่ะ ผาน3สิเป็นของ SPT ค่ะ SPT เพิ่นจะตั้งดาบไถค่ะ ตั้งดาบไถ ไถโลซีค่ะ โลซี นี่ค่ะ ค่ะ ตามด้วยคูโบต้าค่ะ คันที่3ค่ะ คูโบต้า M8540 ค่ะ อู้งานนี่บุกป่ากันคักอีหลีค่ะ ดินกระไถยากเด้อค่ะ ดินท่ามดินมูลนี่ค่ะ นี่ค่ะคูโบต้า M8540 ค่ะ ผาน3 ใบ 26คือกันค่ะคันนี้ค่ะ มันเป็นของ ผาน3เป็นของคูโบต้าเองเลยค่ะ ถ้าจำบ่ผิดนี่คือคูโบต้าไปเอาของไทยเฮงหลีมาเนาะค่ะเนาะแล้วก็มาตาประทับตาเป็นของคูโบต้าเองค่ะ ผาน3 ใบ 26คูโบต้าคันเมื่อกี้นี้เนาะค่ะเนาะ มาเมือง JONE DEERE 75ค่ะคันที่4ค่ะ นี่คันที่4นี่ JONE DEERE 5075E ค่ะ ผาน3 ใบ 26คือกันค่ะคันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะสะท้อนแสงในเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่ติดตามรับชมช่องไร่ธนพรค่ะ อย่าพลาดอย่าพลาดอย่าพลาดเด้อค่ะเด้อติดตามรับชมกันได้ในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณ FC ทุกๆท่านค่ะ ติดตามรับชมกันต่อได้คลิปหน้าจ้า